ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบตู้ควบคุมปั๊มน้ำนะครับ เป็นปั๊มน้ำสามเฟสนะครับ ก็ควบคุมด้วยระบบ manual กับ auto ใช้ลูกลอยในการสั่งการทำงานนะครับ ด้านหน้าตู้ก็จะมีไฟแสดงสถานะนะครับ R S T Run Stop Overload ก็ Selector เลือกโหมดการทำงาน ปุ่ม On Off นะครับ แล้วก็มีไฟแจ้งเตือนสถานะน้ำแห้งนะครับ เรามาดูด้านในกันเลย ด้านในก็จะมีเป็นเบรกเกอร์นะครับ ควบคุมชุด power ของปั๊ม แล้วก็ Phase Protection นะครับ ป้องกันไฟตกไฟเกิน Breaker Control นะครับ เป็นลูกย่อยควบคุมวงจรภายในตู้ Magnetic แล้วก็ Overload นะครับ เอาไว้กันป้องกันปั๊มไหม้นะครับ เมื่อกระแสเกินพิกัด แล้วก็รีเลย์ควบคุมวงจร control ก็มี Switching ยี่สิบสี่ VDC นะครับ ใช้กับลูกลอยนะครับ ก็เรามาทดสอบการทำงานกันเลย อันดับแรกให้ on breaker main นะครับ เมื่อเรา on breaker main แล้ว ถ้าเราต่อไฟสามเฟสเข้ามานะครับ ตัว Phase Protection ก็จะขึ้นสถานะคำว่า on นะครับ ในสภาวะปกติ แล้วก็จะจ่ายไฟออกมาที่ breaker control นะครับ จากนั้นเราก็มา on ที่ breaker control เมื่อเรา on breaker control แล้วเรามาดูหน้าตู้ ก็ถ้าเรา on breaker main นะครับ ไฟแสดงสถานะ R S T ก็จะติดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมต่อเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ เมื่อเรา on breaker control ก็จะไฟที่ตัว stop จะติดนะครับ ก็เรามาลองโหมด manual on off ต่อไปเป็นโหมด auto นะครับ โหมด auto จะทำงานด้วยลูกลอยสองตัวนะครับ ลูกลอยสองตัว ก็คือหนึ่งตัว ตัวนี้จะเป็นตัวที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ ก็คือป้องกันปั๊มแห้งนะครับ อ่า ต่อไปลูกลอยตัวนี้จะเป็นตัวตัดต่อการทำงานนะครับ ก็ในสภาวะปกติเมื่อในแท้งมีน้ำนะครับ ลูกลอยตัวนี้ก็จะอยู่ในสภาวะยกขึ้นอย่างนี้นะครับ เมื่อน้ำขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงระดับลูกลอยตัวนี้ก็จะเปลี่ยนสถานะอ่าพอตั้งขึ้นก็จะสั่งปั๊ม on นะครับ เมื่อ on น้ำน้ำลดระดับลง ก็จะตัดการทำงาน ก็จะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่าถ้าเกิดสภาวะที่น้ำในแท้งขาดนะครับ ลูกลอยตัวนี้ที่หัวลงอ่าไฟแดงสถานะก็จะแจ้งเตือนนะครับ ก็ลูกลอยก็จะไม่สามารถ on off ได้นะครับ จนกว่าจะมีน้ำเข้ามาในถังนะครับ ถึงจะรันได้ปกติครับ ทีนี้เรามาทดสอบ overload ตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่นะครับ เมื่อเกิดการ overload ปั๊มจะตัดการทำงานนะครับ ไฟแจ้งเตือน overload จะ เด้งขึ้นมานะครับ จะไม่สามารถ on off ปั๊มได้นะครับ manual ก็ไม่สามารถ on ได้นะครับ เราต้องหาสาเหตุที่ทำให้ปั๊ม overload ก่อนนะครับ จากนั้นเมื่อเราหาสาเหตุเจอแล้ว ให้เรากลับมา reset overload ครับ ที่ตัวนี้ตัวสีน้ำเงิน กดลงไปหนึ่งที่ อ่าก็จะเป็นการ reset overload ครับ ปั๊มก็จะสามารถ กลับมา run ได้ตามปกตินะครับ ต่อไป ดูมาดู terminal เข้าสายไฟกันครับ การเข้าสายไฟ ก็จะมีป้ายกำกับบอกอยู่แล้วนะครับ ที่ตัวด้านล่างก็คือช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่นะครับ จะเป็นช่องจาก ไฟจากการไฟฟ้านะครับ เป็นไฟ main ก็คือ ช่องที่หนึ่งเป็น แอล หนึ่ง ช่องที่สองเป็น แอล สอง ช่องที่สามเป็น แอล สาม ช่องที่สี่เป็น neutral ครับ ต่อไปช่องที่ห้า หก เจ็ด แปด จะเป็นสายที่ไปหาตัวปั๊มนะครับ ห้า ก็จะเป็น U หก V เจ็ด W แปด ก็จะเป็นสาย ground นะครับ ต่อไปจะเป็นชุดลูกลอยนะครับ ชุดลูกลอย แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ อ่า เลขเก้าก็จะเป็นสาย common ของลูกลอยนะครับ ตัวลูกลอยเราจะต่อเป็น ในชุดแรกนะครับ คือตัวชุดที่อยู่ด้านบนนะครับ ชุด high ก็คือชุดชุดตัดต่อนะครับ ก็สายจากลูกลอยนะครับ ที่จะต่อเข้าตู้ก็เป็นสายสีดำนะครับ สายสีดำต่อช่องที่เก้านะครับ แล้วก็สายสีน้ำตาลนะครับ ต่อช่องที่สิบอ่าอันนี้คือชุดลูกลอยตัวบน ต่อไปชุดลูกลอยตัวล่างนะครับ หรือตัวกันน้ำแห้ง ก็ ช่องที่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นสาย common ก็คือสายสีดำ ช่องที่สิบสองก็จะเป็นสายสีน้ำเงินนะครับอ่า ก็ต่อตอนต่อก็ ต่อตามนี้แล้วครับอ่าถ้าเกิดเราต่อสลับกัน ก็การทำงานก็จะสลับกันนะครับ ก็คือข้างบนจะเป็น เอ็น โอ ข้างล่างจะเป็น เอ็น ซี นะครับ โอเคครับ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วก็ off breaker นะครับ